เรามาฉลองวันแม่เล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลนครสวรรค์เราไปสนุกสนานกับโซน Little Wheel สนุกกับของเล่นเสริมสร้างทักษะต่างๆ มากมาย นอกจากได้ความสนุกแล้ว ยังช่วยมีพัฒนาการที่ดีด้วยนะคะ โซน Toy Room มีของเล่นให้เลือกเล่นสนุกเยอะมาก แล้วยังมีหลายอาชีพเลยนะคะ ให้เด็กๆเลือกเล่น ไอติมมาละจ้า ไอติมหนึ่งแท่งค่ะแม่ค่ะงำงำงำอร่อยมากทุกคน มีของกินให้กินเยอะเลย เราเล่นดนตรีสนุกกันมาก เราไปสนุกต่อกับโซน Kids Island โซนนี้มีด่านต่างๆ ให้เราตะลุยเยอะมาก คุณยายสนุกกับการเล่น zipline ที่โซน Junior Jungle มากๆเลย คุณยายหมุนหมุนโซกัสเลยซูกัสแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง พร้อมไฮไลท์สุดหรรษาโซนแรกเลยฮาร์เบอร์ทาวน์ที่แรกในไทยเลยกับเมืองจำลองบทบาทสมมุติ เสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆแบบจัดเต็มไปเลย ซูกัสแต่งหน้าไปเที่ยว คุณยายทำความสะอาดบ้าน วันนี้เราจะมากินอาหารปิกนิกนอกบ้านกัน ซูกัสอยากเป็นสัตวแพทย์ ซูกัสรักษาสิงโตได้ด้วยนะคะทุกคน ซูกัสเก่งมาก โลโลสไลด์ไฟ แอล อี ดี สีสันสดใสที่แรกของฮาร์เบอร์แลนด์ คุณยายสไลด์ลงมาแล้วสนุกมาก ซูกัสสไลด์คุณยายตามมาติดๆเลย เราสนุกกับเกม interactive สามรูปแบบ กระโดดกดปุ่มทำแต้มบนทรัมโพลีน เกม interactive ท้าตามล่าหาปุ่มไฟรุ่นใหม่ล่าสุด เก็บคะแนนได้เป็นรายคนในสนามประลองรูปแบบใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม เราสนุกกันมากๆเลยนะคะเพื่อตามหาปุ่มไฟของตัวเอง เรามาสนุกกับเกม Valo Jump เกม เอ อาร์ Interactive Jump เต็มตากับจอขนาดยักษ์ แปดสิบหก นิ้ว
Wow.
จอใหญ่ขนาดนี้คุณยายกระโดดเล่นเกมสบายเลยนะคะทุกคน คุณยายเล่นเกมชนะเก่งมากฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลนครสวรรค์ขบวนแห่ความสนุก บุกเมืองปากน้ำโพ ในธีม Fairy Festival นครสวรรค์หรรษา ความสุขของทุกคนในครอบครัว วันแม่ปีนี้เรามีความสุขและสนุกกันมาก ๆ เลยนะคะ ทุกคนพาคุณแม่หรือคนในครอบครัว มาเล่นสนุกได้ที่ฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลนครสวรรค์มาเล่นสนุกกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
ใครเกิดวันอาทิตย์เหมือนน้องซูกัสรับกล่องสุ่มคิมมอนไปเลย เรามาแจกกันที่ฮับแลนด์นครสวรรค์นะคะทุกคน เราไปดูกันว่าใครจะได้ ไปดูกันเลย เรามาทายว่าน้องซูกัสเกิดวันอะไรนะคะ แล้วก็ตรงกับน้องหรือเปล่า เกิดวันอะไรคะ
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ยังไม่ถูกนะคะลูก ขอบคุณนะคะที่นักแสดงนะ เกิดวันอะไรคะ
วันจันทร์
วันจันทร์ตกถูกไหมคะวันจันทร์
เบอร์ไม่ถูก
ไม่ถูกนะคะ เกิดวันอะไรคะ
วันอังคารเหรอ
วันอังคารยังไม่ถูกนะคะทุกคน ยังไม่มีใครถูก เกิดวันอะไรคะ
วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์ไหมวันเกิดอะไรคะ
วันพฤหัสค่ะ
พฤหัสเออยังเหลืออีกวันหนึ่งเองอะเกิดวันอะไรคะ
วันเสาร์ วันเสาร์
วันเสาร์เกือบถูก วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์น้องเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
วันพฤหัส
พฤหัสยังไม่ถูกนะคะทุกคนยังไม่มีใครถูกเลยอ่ะทุกคน หนูเกิดวันอะไรคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
วันพฤหัส
วันพฤหัสยังไม่ถูกนะคะทุกคน
วันพุธค่ะ
วันพุธยังไม่ถูกทุกคน ยังไม่ถูกโอกาสหน้าเล่นกันใหม่นะ เกิดวันอะไรคะ
จันทร์ครับ พุธครับ เสาร์ครับ อาทิตย์ อาทิตย์
เฮ้ยได้แล้วค่ะทุกคนวันอาทิตย์เกิดวันเดือนน้องสุกัสกัสรับมอบเลย เย้ ยู เอาเลยซี secret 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 เอ้ยน่ารักอ่ะ เราชอบไหมอ่ะ
ชอบอ
ชอบไหมีคะ ถ้าทุกคนอยากมาเล่นก็เล่นที่สาขาอะไรนะเนี่ยฮาร์เบอร์แลนด์ เซ็นทรัลนครสวรรค์เย้
เราจะมาท้าคุณยายเล่นเครื่องเล่น roller slide ไฟ แอล อี ดี สีสันสดใสที่ฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลนครสวรรค์ทุกคนคิดว่าคุณยายจะกล้าเล่นไหมถ้ากล้าเล่นกดหนึ่งไม่กล้าเล่นกดสองมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ เราไปดูกันเลย
ยังไม่เคยเล่นเลยเล่นครั้งแรกด้วยเนี่ยลองดูสิ
ผลปรากฏว่าคุณยายกล้าเล่นนะคะทุกคนคุณยายสไลด์ลงมาแล้วคุณยายสนุกมากๆเลย ซูกัสสไลด์ลงมาตามคุณยายมาติดๆเลยซูกัสชอบมากเลยมีไฟ แอล อี ดี สวยด้วยเรามาเล่น Tap Challenge กันตามหาล่าปุ่มไฟใครจะชนะเราพิมพ์ชื่อแล้วก็เลือกปุ่มสีกันก่อนยายสีแดงซูกัสสีชมพูคุณแม่สีฟ้าหนึ่งสองสามเราไปเริ่มกันเลยคุณแม่ก็ได้แล้วนะคะหนึ่งคะแนนซูกัสก็รีบตามหาปุ่มสีชมพูซูกัสได้แล้วอีกหนึ่งคะแนนคุณยายก็ได้ตามมาติดอีกหนึ่งคะแนนเราตามล่าหาปุ่มไฟเก็บคะแนนสนุกมากๆแล้วยังมีด่านให้เราตะลุยหาปุ่มไฟสนุกมากขึ้นอีกนะคะทุกคนแล้วเราก็มาดูกันนะคะว่าใครจะชนะคนที่ชนะ Tap Challenge ก็คือซูกัสนั่นเองซูกัสเก่งมากเลยเราไปสนุกต่อกับฮาร์เบอร์ทาวน์ที่แรกในไทยกับเมืองจำลองบทบาทสมมุติเสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆแบบจัดเต็มซูกัสเป็นช่างทำผมแล้วซูกัสก็อยากเป็นคุณหมอไม่ว่าอาชีพอะไรซูกัสเป็นได้หมดเลย คุณยายก็อาบน้ำให้ซูกัสซูกัสอาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวไปเที่ยวกันเลยคุณยายก็ชอบทำความสะอาดบ้านเก็บกวาดถูให้เรียบร้อยไปเที่ยวเสร็จแล้วซูกัสก็เป็นสัตวแพทย์มารักษาสัตว์ต่อนะคะทุกคนคุณหมอซูกัสรักษาสัตว์เก่งมากๆค่ะเราไปสนุกต่อกับเกม interactive ก็โดดกดปุ่มทำแต้มบนแพนโพลีนสามรูปแบบแต่ละแบบกระโดดสนุกมากๆซูกัสกระโดดกดปุ่มให้หมดเลยคุณแม่สนุกกับการกดปุ่มมากๆคุณยายก็สนุกกับการกระโดดชูดบาสบนแทมโพลีนเราไปเล่นเกมกระโดดต่อที่วาแล้วจัมเกมอินไอ interactive jump โอ้โหเต็มตากับจอยักษ์ขนาด แปดสิบหก นิ้วยายเล่นเกมชนะเก่งมากๆเลยวันนี้พวกเราเล่นเกมสนุกกันมากๆใครอยากเล่นแบบพวกเราเล่นได้เลยที่ฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลนครสวรรค์มาเล่นกันนะบ๊ายบาย